ร้องเพลงแล้วเหนื่อยง่ายนะครับครูเดียมแบ่งเป็น2กรณีด้วยกันแบบแรกคือการฝึกลมน้อยจนเกินไปแบบที่2คือนะครับให้เราไปเพิ่มในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับฝึกลมในที่นี้เนี่ยนะครับอย่างที่ครูเดียมเคยสอนไปหลายๆคลิปนะครับให้เราหายใจเข้าทางปากเข้าฮอป นะครับออกไปเสียง ให้ลมของเรานั้นเนี่ยออกตามไรฟันนะครับครูเดียมให้แบบฝึกหัดแบบนี้เลยดีกว่าหลายๆคนนะครับให้เราเนี่ยทำแบบนี้พร้อมกับจับวินาทีกับนาฬิกาเช่นสมมติเราออกเสียงฮอปเข้า ออก ทำให้ได้สักประมาณ20วินาทีแต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยอาจจะเริ่มที่10วินาทีก่อนก็ได้นะครับเช่นสมมุติเราแบ่งเป็นอีกย่อยไปอีก2อย่างถ้าเกิดว่าเราวอร์มก่อนที่จะขึ้นร้องเพลงอาจจะไม่ต้องเอานาฬิกามาจับวินาทีให้ยุ่งยากแต่เวลาเราฝึกหลังบ้านให้ละเอียดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการร้องแล้วเหนื่อยง่ายจริงๆเนี่ยต้องจับกับวินาทีเป็นหลักนะครับทำให้ได้สักประมาณ30วินาทีนะครับหลายๆคนเคยติดตามคลิปครูเดียมนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องไปทำ1นาทีแบบครูเดียมก็ได้แค่สักประมาณ30วิเน้นทำถี่ทำบ่อยนะครับแล้วจดบันทึกได้ว่าเช่นเราทำได้20วิมีความมั่นคงขึ้นลมไม่สั่นเช่นถ้าเริ่มแรกเนี่ย10วิอาจจะสั่นแล้วนะครับเราก็เพิ่มว่า ครั้งต่อไปเราก็เพิ่มว่าครั้งต่อไป11วิ12วิ13วิ14วินะครับเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึง30วินาทีรับรองว่าอาการนี้หายแน่นอนอย่างที่2คือว่าเราลองหากีฬาที่เราชอบที่เป็นพวก cardio หรือการเดินก็ได้การวิ่งนะครับหรือว่าการว่ายน้ำเล่นบาสได้หมดเลยนะครับเวลาเราไปออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ระบบหายใจของเราดีขึ้นด้วยนะครับลองนำ2สิ่งนี้ไปใช้ดูรับรองว่าร้องเพลงได้ไม่เหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับ